มาร่วมงานวันนี้เป็นไงบ้างคะ
ครับผม ร่วมงานวันนี้สนุก อะไรนะครับ
ห้างแตกเลย
นี่ถือว่าแตกแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
โอ้ดีใจไหม
ดีใจมากๆครับ
ดีใจสิ
แล้วตื่นเต้นทุกครั้งที่มาโชว์มาวันนี้มีร้องเพลงด้วยครับเพลงพูดได้ไหมขอขายของหน่อย
ของเจมีไนน์ครับ
ของโฟร์ทครับของโฟร์ทครับใช่เพิ่งปล่อยไป4-5 วันแล้วครับก็ฝากทุกคนไปติดตามกันด้วยเลยฝากไปฟังกันด้วยนะครับผมใช่
เพิ่งปล่อยออกมาก็ขึ้นอันดับหนึ่งของชาร์ตไปแล้วเป็นไงบ้างคะ
อันดับหนึ่งของ
ชาร์ต
อ๋อเหรอโอ้ย
อันดับหนึ่งของชาร์ตแล้วเหรอครับพูดได้ไหม
โอ้ยดีใจจังเลยดีใจไหม
เฮ้ย นี่ดีใจจริงไหมเนี่ยดีใจจังเลย
ดีใจ
นี่มึงดีใจจริงไหมเนี่ย
ดีใจจังเลย <laughs> ล้อเล่นดีใจดีใจดีใจกับผมไหม
<laughs> ไม่
อ้าวโอเค
แต่ดีใจกว่า
อ๋อ โอเค ดีใจ รู้สึกดีใจมากครับก็ ตั้งใจซ้อมร้องเพลงเพื่อเรื่องนี้ครับก็ตอนแรกไม่มั่นใจเรื่องร้องเพลงว่าจะร้องได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยพอมาร้องจริงๆก็พอทำได้อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็เลยดีใจ ใช่ ใช่เจอแฟนๆเกือบทุกวันเลยครับก็รู้สึกดีมาก
ครับ
feedback อย่างนี้ถือว่าแบบว่าเกินความคาดหมายของเราไหมเอ่ย
เกินเกินมากครับเกินไหมอ่า
เกินครับ เกินครับเกิ
ตอบเขาหน่อย
นมากครับเกินเพราะว่าเราก็ไม่ได้คิดว่าคนจะแบบรักเราขนาดนี้แหละเนาะเพราะว่ามันก็ไม่ได้มีแค่เมืองไทยมีต่างประเทศด้วยรอบๆประเทศไทยด้วยก็ขอบคุณมากนะครับที่ให้การสนับสนุนที่ดีมากๆครับ
ใช่
คุณมองอะไรอ่ะ
ไม่ถึงมันนี่กระแสตอบรับไงก็เลยมีมาเยอะขนาดนี้ไง
อ๋อ
เออ <laughs> กระแสตอบรับทำให้เราถือมาเยอะขนาดนี้ไงเออ
ใช่
เห็นแฟนคลับแบบนี้ชื่นใจขนาดไหนคะเนี่ย
โอ้ชื่นใจครับชื่นใจมากแต่จะชื่นใจกว่าถ้าใช้ Innisfree ครับ
โอ้
เฮ้ย
ย
บ้าเอ้ย
มันดียังไงบ้างคะมันดียังไงบ้างเอ่ย
มันดียังไงซีโฟสมันดียังไง
ครับก็มันก็ดี <laughs> โอ้โหส่งมาเร็วมากมันก็เขาเรียกว่าอะไรช่วย
<laughs> มันก็ดี กู้ผิวโทรมภายในหนึ่งคืน
ใช่ภายในหนึ่งคืนนะครับแล้วก็ช่วยเรื่อง
ถูกต้องพวกซึ่งพวกเราก็ใช้จริง
ใช่ anti aging ด้วยครับก็อยากให้ทุกคนลองไปใช้ดูพวกเราสองคนใช้กันเองก็รู้สึกดีก็อยากให้ทุกคนใช้ตามครับ
ๆต้องครับ
ซีรีส์
อะไรนะครับ
ซีรีส์ใกล้จะจบแล้ว
อ๋อซีรีส์ใกล้จะจบแล้วมันมีทั้งความที่ดีใจแล้วก็เสียใจนะ เอาจริงๆก็เสียใจตรงที่แบบยังไม่อยากให้จบแต่ว่าก็ดีใจตรงที่มันจบสักทีไม่ใช่ <laughs> ดีใจตรงที่เห็นทุกคนแบบ ให้กระแสการตอบรับที่ดีจนถึงจบเลยครับก็ดีใจครับแต่เดี๋ยวเราได้เจออีกแน่นอนมีแฟนมีตมีนู่นมีนี่ให้เราได้เจอกันเยอะแยะเลยครับก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับ
เห็นว่าเดี๋ยวจะไปแฟนมีตกันด้วย ที่ต่างประเทศกัมพู
ใช่ เป็นแฟนมีตครั้งแรกในต่างประเทศของพวกเราครับ
ถูกต้องครับ
เฮ้ย สามารถตามไปเชียร์กันได้นะครับที่กัมพูชา <laughs> หรือว่าใช่แล้วก็แฟนๆกัมพูชานะครับผม
<laughs> อ่ะ
อ่าเราผมมาแล้วครับใช่
ผมมาแล้วครับ I'm coming นะ Hard Mother come นะ
ใช่ก็ฝากไปให้กำลังใจด้วยนะครับผม
ใช่ครับ
มีเตรียมเรื่องภาษาหรืออะไรอย่างเงี้ยบ้างไหมคะ
มีครับมีอยู่แล้วเดี๋ยวเราจะไปพูดภาษากัมพูชาที่นู่น
ไหน spoil ให้ดูหน่อยภาษากัมพูชา
เอาคุณส่งมาเร็วอะไรเนี่ย อะไร
<laughs>
เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์ไง
เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์โอเคโอเค
เออ ที่จริงยังไม่ได้เตรียม <laughs> แต่ว่าต้องไปเรียนก่อน
<laughs>
จะเซอร์ไพรส์กว่า
ต้องไปเรียนก่อนต้องไปเรียนก่อน
มีเซอร์ไพรส์กว่า
แล้วตื่นเต้นไหมเดี๋ยวมันอาทิตย์หน้าจะขายบัตรแล้ว
ขายบัตรไปแล้วครับ
ยัง
อ๋อหมายถึงขายบัตรกัมพูชา
อาทิตย์หน้า
ช้า
อ๋อหรือว่าขายบัตรคอนเสิร์ตเรา
ใครไปกัมพูชาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
คอนเสิร์ตเดี๋ยวอีก
ใช่ครับที่ Ticketmelon ครับก็ฝากทุกคนไปตำกันด้วยนะครับผม
ใช่ครับ ไปตำ
ใช่ไปตำเลย
คุณเป็นแม่ค้าแล้วเหรอ
ใช่
<laughs>
เอา fan meet ของเราที่นี่ก่อนดีกว่าเป็นไงบ้างคะซ้อม
เริ่มซ้อมกันแล้วครับตอนนี้ทุกคนตั้งใจตั้งมั่นกันอย่างมากก่อนที่ผมมาที่นี่ผมก็เพิ่งจะไปซ้อมมาครับ
อ๋อ
นี่
แล้วเพลงเพลิงมีเซอร์ไพรส์มีอะไรยังไงบ้างเอ่ย
มีไหม
มีเซอร์ไพรส์แน่นอนครับจะมีการเต้นแน่นอนเต้นเนี่ยบอกเลยน่ารักมาก
เอ้ยน่ารักมาก
เต้นได้หรือยัง
มีหลายคู่ฮะ
เต้นได้หรือยังโชว์หน่อยสิ
ซ้อมอยู่ซ้อมอยู่
โชว์หน่อยสิ
โชว์ไม่ได้เดี๋ยว spoil เดี๋ยวไม่สนุก
อ๋อโชว์ไม่ได้ spoil ไม่ได้โอเคโอเค
ใช่บอกเลยจะมีหลายคู่มากมีทั้งหมดสามคู่ครับที่เป็นคู่หลักที่เป็นคู่จิ้นกัน
อ่า
มีคู่เจมีไนน์โฟร์ทแล้วก็มีวินนี่สตางค์
ใช่ ใช่แล้วก็มีอะไรอีก
แล้วก็มีคุณมาร์คและคุณฟอร์ด
บอกเลยว่าผมมีเตรียมโชว์เดี่ยวมาให้ทุกคนดูกันด้วยนะครับ
มันจะเป็นประมาณไหนคะเจมีไนน์
มันก็จะ spoil ไม่ได้ละสิแต่บอกว่าสองรอบไม่เหมือนกันนะโชว์เดี่ยวของผมอะ
มันจะเป็นประมาณไหน
เอาแต่พูดตอนนี้ไม่ทันแล้วเพราะบัตรหมดไปแล้วถูกไหม
พลาดหมดไปแล้ว
ไม่สามารถดูแบบ live streaming ได้ครับยังเปิดขายถึงวันที่คอนเสิร์ตเล่นเลยใช่ครับก็ฝากทุกคนไปตามกันด้วยนะครับ
ใช่ ใช่ครับ ไป <laughs> ไปตามอีกแล้วเหรอไปตาม
จะมีอะไรให้แฟนๆได้ว้าวบ้างไหมคะสำหรับแฟนมีตนี้
มีแน่นอนครับ เพราะว่าเราจะมี
เพราะว่าเจมีไนน์จะโชว์เรือนร่าง
โชว์ฮะอะไรนะ
ในคอนเสิร์ต
ไม่น่าให้นะพี่ถาไม่น่า
<laughs>
approve <laughs> แต่ก็มีอะไรเซอร์ไพรส์แน่นอนครับไม่ได้มีแค่พวกเราแน่นอน มีอาจจะมีแขกรับเชิญที่มาเซอร์ไพรส์ด้วยก็ได้
ใช่มีแขกรับเชิญคนพิเศษ
อืม
เป็นอะไรยังไงคะ
คนพิเศษเลยเหรอ
คนนี้เป็นนี่เป็นซูเปอร์แมน
ฮะ
ซูเปอร์แมน
ฮะ
อ่าเริ่มไปไกลแล้ว
เราเล่นไม่บอกบอกไม่ได้บอกไม่ได้ครับ
แต่รับรองว่าพิเศษแน่ๆใช่ไหมคะ
พิเศษแน่ๆครับไม่เหมือนที่ไหนที่คุณเคยเห็นมาก่อนแน่นอน
ใช่ครับ
ถ้าสมมติว่าไม่มีบัตรแล้วแต่ตอนนี้ live streaming มีถ้าพลาดแล้วจะพลาดอะไรบ้าง
พลาดแล้วก็พลาดทุกอย่างเลยครับ
ถ้าพลาดแล้วจะเสียใจแค่ไหนดี
<laughs> เสียใจเสียใจกว่าแบบเสียใจกว่าคุณไม่ได้ซื้อแบบ
เสียใจกับอกหักอีกอ่ะ ใช่
เสียใจกว่าอกหักอีกเหรอ
ใช่เพราะว่าไม่ได้ดูเราสองคนร้องเพลงอันไพเราะและเพื่อนๆของพวกเราเต้นและร้องเพลง
เอาจริงๆทุกคนตั้งใจกันมากครับอันนี้ใช่ไม่ใช่แค่พวกเราสองคนทั้งทีมงานทั้งทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับแฟนมีตอันนี้ตั้งใจกันหมดครับก็อยากให้ทุกคนไปดูกันครับ
ใกล้จะถึงแล้ว ความพร้อมไปถึงไหนแล้วคะความพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์ละ
พร้อมๆตอนนี้เหรอครับ กี่เปอร์เซ็นต์ดีโฟร์
100
100เลยเหรอแปลว่าตอนนี้โชว์ได้เลยนะ
100ยังไม่พร้อม <laughs> เราเล่นไม่บอก
<laughs> ไม่บอกไม่บอกอีกแล้วเหรอ
ไม่บอก เอาประมาณเขาเรียกว่าประมาณ
ไม่บอกอะไรเลยเหรอ
30%แล้วกันนะได้ 30%
นะ
ซีรีส์เราเนอะ on ทีวีพร้อมกันสองเรื่องเลย
ถูกต้องครับ
แฟนๆแบบว่าโอ้โหติดตามกันทั้งสองเรื่อง
ถือว่าเป็นคนละขั้วกันเลยครับ
ยังไงบ้าง
ของแฟนผมเป็นประธานนี่จะเป็น romantic comedy
เชีย
แต่ว่าของ ทำอะไร
ไม่มันจะหล่น
อ๋อแต่ว่าของพระจันทร์มันไก่จะเป็นโรแมนติกดราม่าหน่อย
อ่า
จะได้เห็นอีกมุมมองของพวกเราเอ้ยไม่ใช่อีกแนวอีกสไตล์อีกช่องของพวกเรา ที่เราจะเล่นกันให้ทุกคนดู
ใช่แล้ว
ก็บอกเลยมีหลายสีสันให้ทุกคนตามพวกเรานะครับบอกว่าไม่ได้มีแค่เอิกอาร์เฮฮามีร้องไห้มีดราม่าด้วยแล้วเดี๋ยวต่อไปจะมีอะไรอีก
<laughs> คืออะไรมีอะไรอีกคืออะไร
<laughs> อยากให้ทุกคนเห็นมุมไหนของเรา
ครบรสครบรส
อะ
อยากให้ทุกคนเห็นมุมไหนของเรา
มุมน่ารัก
มุมน่ารักเหรอ
มุมหล่ออ่า
อ่า
เราหล่อมากในเรื่องอย่างเงี้ยให้ตอบอะไรอ่ะ <laughs> คุณส่งว่าอะไรมา
แล้วเราหล่อมากเลย <laughs> โอ้ย
อันนี้เราเข้าไปดู feedback แฟนๆด้วยไหมคะสำหรับเรื่องเนี้ยพระจันทร์มันไก่เพราะว่ามีดราม่ามีแบบพลิกบทบาทอะไรพวกนี้ด้วย
ใช่เช็คทวิตเตอร์ตลอดใช่หลังซีรีส์จบก็ไปดูว่าเขามาวิจารณ์เรายังไงในเรื่องการแสดงในเรื่อง
ดูครับดู
acting อะไรอย่างเงี้ยครับก็ผมเขาก็ชมอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกดีใจว่าเออเราตอนนั้นผมก็ตั้งใจกับซีรีส์เรื่องนี้ครับก็อยากให้มันออกมาดี
อ้าว เราไม่ตั้งใจกับแฟนผมเหรอ
ไม่ตั้งใจเหมือนกันอ่า
ตั้งใจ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 เหมือนกันใช่
ใช่
ในเรื่องนี้จะมีซีนอะไรแบบให้แฟนๆได้แบบตกหลุมบ้างคะ
ซีน
ในพระจันทร์มันไก่เหรอครับ
ซีนบนเตียง
มันยังไงก็มาขนาดนี้แล้ว
อ๋อ
ซีนโอเคเดี๋ยวโดน
งงมากเอ๊ะยังไง
พี่จะบอกอย่าบอกนะ
แปลกๆซีนบนเตียงไม่มี
<laughs> บนเตียงบอกแค่บอกว่าบนมี
ไม่มี
ที่ผม เฮ้ย
ไม่มี
มีที่ผมนอนอัน
ไม่มี
ถ่ายนานแล้วแหละมันลืมแหละถ่ายนานแล้วแหละ
นั้นน่ะ เออลืมเดี๋ยวก็เฉกหัวเลย
ต้องให้ไปติดตาม
เออเจมีไนน์คะเมื่อกี้มีแฟนคลับมาถามว่า
ต้องให้ไปติดตาม
บอกว่าจะซื้อของขวัญให้โฟร์ทซื้อหรือยัง
เออยังไม่ซื้อให้เลย
อะไรนะครับ
ของขวัญให้โฟร์ท
ยัง
ยัง
ของขวัญให้โฟร์ท
ใช่
อ้าวโฟร์ทก็ยังไม่ซื้อให้ผมเลย
ซื้อให้แล้วไหม
ซื้ออะไร
ซื้ออันนั้นไง
อันไหน
ซื้อไอเนี่ยไอที่ใส่หูฟังไงเคสหูฟังไงซื้อให้ตอนนั้นอะ
อันนั้นนะอันไหน ฮะ
จำไม่ได้หรอ
จำไม่ได้
เนี่ยไม่ใส่ใจ
อ๋อผมผิดอีกแล้วเหรอ
เออ
<laughs> โอเคก็ได้ผมผิด อ่ะ
แล้วตกลงจะได้ไหมคะของขวัญ ซื้อให้โฟร์ทไหม
ได้ไหม
คุณอยากคุณบอกว่าคุณอยากได้อะไรอ่ะ
จะซื้อให้โฟนไหม อยากได้สักทองประมาณ20 บาทพอ
ไปหาซื้อเองนะ
<laughs> ไม่เป็นไรอยู่ด้วยกันแหละมีความสุขแล้ว
<laughs> อ๋อเหรอ
ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้น
ไม่ต้องการอะไรเลย
ต้องการใช้ชีวิตอยู่กับเอ้ยไม่ใช่ต้องการอ่ะเขาเรียกว่าใช้เวลาอยู่กับเจมีไนน์ทั้งวัน
พูดแล้วนะ
<laughs> ไม่เอา
พูดเองนะ
ไม่เอา
พูดเองนะ
ไม่เอา
ยังเยอะไม่พอ <laughs> เจอทุกวันเลย
เออ
ครั้งหน้าโฟร์ทมี เทสไหมคะว่าอยากได้อะไรจากเจมีไนน์
บอกอ๋อไม่อยากได้อะไรหรอกครับใช่
ก็คือจะอยู่ด้วยกันทั้งวันใช่ไหมคะจะอยู่ด้วยกันทั้งวัน
เป็นเพื่อนกันนี่แหละดีแล้วสนุก ครับ
จะอยู่ด้วยกันทั้งวันจริงๆใช่ไหม
ใช่อยู่ทั้งวันทั้งคืนเลยครับใช่ไป24 ชั่วโมงเลยโอเคปะ
ไม่
ไม่โอเคเหรอ
<laughs> เยอะไป
เออไป
<laughs> เยอะไป
อ่ะฝากนะ ฝากซีรีส์ของเราค่ะทั้งสองเรื่องเนาะแล้วก็ แฟนมีต
ใช่ครับ
ครับก็ฝากด้วยครับแฟนผมเป็นประธานนักเรียนนะครับตอนนี้ EP 11 แล้วอยากให้ทุกคนไปดูนะครับมีอะไรที่น่าติดตามให้ทุกคนรอชมกันนะครับแล้วก็พระจันทร์มันไก่ครับอีกซีรีส์ของพวกเราทั้งสองคน จะเป็นพลิกบทบาทจากแฟนผมไปเลยแล้วมีอะไรครับ
และคอนเสิร์ต My School President Prom Night Live on Stage นะครับ วันที่ 18-19 มีนาคมนี้ที่ Union Mall นะครับ
ครับ
ฝากทุกคนไป
ตำ
ตำบัตรแบบ live streaming ด้วยนะครับผมยังไม่ปิด เขาเรียกอะไรปิดรับนะครับใช่
ปิด อ่า
ปิดการขายเออใช่
อ่า เออใช่ครับ